ข่าวดีครับสำหรับคนที่ใช้มือถือ xiaomi รอมจีนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น HyperOS จีนหรือว่า MIUI จีนนะฮะ เราสามารถที่จะลงภาษาไทยได้นะครับ เมนูไทยนี่สมบูรณ์เลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนรอมครับ รอมจีนเดิมๆเนี่ยจะไม่มีภาษาไทยให้เลือกนะครับ มันมีเท่านี้นะฮะ มีแต่จีนกับอะไรไม่รู้นะฮะ อย่างดีก็แค่อังกฤษนะครับ เราจะเพิ่มภาษาไทยมาให้เลือกครับ ผมเนี่ยยังเป็นรอมจีนอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ ยังมีแอปจีนทุกอย่างอยู่เลยนะฮะ นี่ให้ดูการตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่าเนี่ยเป็นรอมตัว dev อยู่ เพราะมันเป็นรอม port นะครับ แต่ตอนนี้เป็นไทยเรียบร้อยแล้วเพราะว่าผมลงภาษาไทยแล้วนะครับ ทุกแอปนะครับก็จะแสดงภาษาไทยสมบูรณ์เหมือนรอม global เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลย วิธีลงนะครับ ขั้นแรกเราจะต้องมีแอป magick ก่อนนะครับไอแอปหน้ากากเขียวๆเนี่ยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็เข้า Google นะครับ แล้วเข้าไปที่พิมพ์ค้นหา magick นะครับ แล้วก็ไปลงนะครับ หลังจากนั้นก็ลองเช็ค root เราดูนะครับ อ่าว่ามันมีสิทธิ์อะไรเรียบร้อยอย่างถ้าขึ้นอย่างตัวเนี้ย Android สิบสี่ root เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่าโอเค เรากดเข้าแอป magick เลยนะครับ ลองดูว่ามันไม่ติด Error อะไรนะครับ แล้วเราจะมาในส่วนของโมดูล แต่ตอนนี้โมดูลมันไม่มีนะครับ เราจะต้องไปดาวน์โหลดเพิ่ม ซึ่งไอ้โมดูลที่ผมจะให้ดาวน์โหลดเนี่ยมันชื่อตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ Magic Module MIUI ซี เอ็น ทู Global นะครับ ค้นหาใน Google นะครับ แล้วให้เข้ามาลิงก์ที่เป็น GitHub ที่เป็น Release นะครับ อ่าเรากดเข้ามานะครับ ตรงนี้นะฮะจะมีคำอธิบายบอกว่าเขาก็คือจะทำให้รอมจีนนะครับ มันมีเมนูเหมือนรอม global เลย อันนี้เวอร์ชันล่าสุดจะเป็น สิบหก แต่ว่าคนทำโมดูลเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะให้เฉพาะคนที่ donate นะครับ เพราะนั้นถ้าเราจะเอาฟรีเราก็ต้องเอาเวอร์ชันก่อนล่าสุดนะครับ ก็คือนี่นะฮะเวอร์ชันสิบห้า ให้แตะตรง Asset นะครับ มันจะมีไฟล์ zip สามอันนะครับ source code ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เราจะเอาตัวที่เป็นโมดูลนะครับ นี่นะฮะ magick Module ซี เอ็น ทู global zip นะฮะอ่ะอันนี้เราก็กดดาวน์โหลดไปครับ แล้วรอจนโหลดไฟล์เสร็จครับ มันโหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เรากลับเข้ามาที่แอปหน้ากากนะครับ magick ของเรา แล้วกดที่ install from storage นะครับ นี่นะครับ อ่าเราก็กดมาที่ตัว zip ที่เราโหลดนะครับ จึกนี่นะฮะ กดโอเคครับ ตัวนี้เขาก็จะทำการแตก zip อะไรต่างๆ ต้องไม่มี Error ขึ้นนะครับ ถ้ามี Error ขึ้นอาจจะเกิดว่าไฟล์ที่เราลงเนี่ยมันไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดใหม่นะครับอ่ะเสร็จตรงนี้แล้วนะฮะ เราก็กดที่ Reboot นะฮะจำเป็นจะต้อง Reboot มือถือหนึ่งรอบนะครับ Reboot มือถือเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้า Android มานะครับ อ่ะเราก็ลองกดเข้ามาดูที่แอปหน้ากาก magick นะครับ ว่ามันลงสมบูรณ์ไหมนะครับ กดเข้ามาดูที่โมดูลนะครับ ถ้าลงสมบูรณ์เนี่ยจะต้องขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือไม่มี error อะไรตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูที่การตั้งค่าของ miui เรานะครับ หรือ HyperOS ก็แล้วแต่นะครับ แล้วเลื่อนมาที่ Addition Setting นะครับอ่ะเรามาดูที่ Language นะครับ กดมาที่ Language นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีเมนูภาษาเพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็เลื่อนหาภาษาไทยนะครับ นี่กดใส่ภาษาไทยไป เห็นไหมฮะ กดปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเป็นไทยหมดเลยอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกันดูว่าความสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ นี่นะฮะ กด back มาเห็นไหมฮะ เมนูเมนูนะครับ เป็นภาษาไทยหมดนะครับ รายละเอียดนะฮะ ทุกอย่างเป็นไทยหมดเลยนะครับอ่านี่เห็นไหมฮะ ทุกเมนูนะฮะ ไทยหมดนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่านะครับ แล้วก็นี่มีหน้าจงหน้าจอนะฮะบางอาจจะเป็นอังกฤษอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ข้างในก็เป็นไทย อันนี้จะเป็นเมนูพื้นฐานเขาอยู่นะครับ นี่หน้าจอด้านหลังนะฮะ อันนี้เป็น Mi สิบเอ็ด Ultra เห็นไหมก็สมบูรณ์ เรามาดูในเรื่องของตัวแอปอื่นๆกันบ้างนะครับ พยากรณ์อากาศนะฮะ ภาษาไทยหมดนะครับ แล้วก็แอปอื่นๆนะฮะ เมนูธีมนะฮะ เข้ามาเห็นไหมฮะ เมนูต่างๆเนี่ยเป็นไทยหมดเลยนะครับ อ่ะลองเข้าแอป TikTok นะครับเขาก็จะเปลี่ยนตัวแอปของเราเนี่ยให้เป็นเมนูไทยหมดนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ อ่ากดมาดูที่กล้องนี้นะครับ ปกติเนี่ยมันจะไม่เป็นไทยแบบนี้นะฮะ นี่ก็จะเห็นว่าทุกอย่างนะครับเป็นไทยหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ ไทยเน้นๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ Play Store นะครับ เข้ามาอาจจะโหลดพักหนึ่งนะฮะ ถ้าลงครั้งแรกเนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็มาอยู่ที่ Store ไทยทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วฮะ ก็ประหนึ่งเหมือนเป็น ROM Global แล้วเราตั้งค่าเป็นภาษาไทยเลยนะฮะ แจ่มมากๆครับ เห็นไหมฮะ ไทยสมบูรณ์เลยฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ